จะมาสร้างบ้านในท่ามกลางที่มีภูเขาเพียบเลย เดี๋ยวแหลกแหลกแหลก มา เรามาเริ่มสร้างดีกว่า เห็นไหมครับว่าตอนนี้ผมกำลัง สร้างอยู่ มันก็จะสร้างแบบใหม่ๆขึ้นมาให้ดูนะ จะเป็นลักษณะนี้ เออ ลักษณะคล้ายคลึงกันนะเนาะ คือคนที่เป็นคนขอนี่คือ คุณไอซ์ครับ ที่เป็นเพื่อนผมนะ มาขอว่า ให้ผมถ่ายคลิปวิดีโอใส่อยู่ใน YouTube คนละหนึ่งวิดีโอ ไม่งั้นตาย ผมก็ต้องทำอยู่ดี มัน มันคือ จะขัดขืนก็ไม่ได้นะครับ ผม ผมจะบอกแบบนี้ว่าผมขัดขืนไม่ได้แน่นอน เพราะผมทำอะไรก็ต้องทำ แม้แต่ของผู้ปกครองก็จริง ก็ต้องทำตามเพื่อน เพราะว่าเพื่อนน่ะ ชอบนับถือตัวเองว่าตัวเองเป็นคนสูงสุด แต่ผมจะไม่ขอนับถือแล้วกัน ถ้าผมสมมติว่าผมโตขึ้น ผมจะไม่นับถือเพื่อน ถือได้ นับถือได้ แต่ก็ไม่ ควรจะเยอะเกินไป เพราะว่า ไม่งั้นอาจเป็น ไม่งั้นเพื่อนที่ เรานับถืออาจจะหยิ่งทะนงก็ได้นะ ระวังไว้ให้ดี โอเค ตัดคลิปกัน อ่าวัน อันนี้เราก็มาถึงขั้นปูพื้นกันดีกว่า <coughs> ปูพื้นก่อน หาปูพื้นกัน ปูพื้นแบบนี้ เออ สวยงามเนาะ แต่แค่ตรงนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มกระจกกัน เอากระจกหรือเหล็กดีให้ชม ถ้าใครอยากได้เหล็กก็เอากดหนึ่ง ถ้าใครเอาเหล็ก ถ้าใครเอากระจกแบบบ้านเล็กๆก็เอากดสอง ถ้าใครเอากระจกหนาก็เอากดสามเนาะ เพราะฉะนั้น เราก็ไปกระจกหนาแล้วกัน กระจกหนายังดี ป้องกันได้ง่าย โอเค เห็นไหม จะบอกว่า Minecraft ที่ผมเล่นเนี่ยเป็น Minecraft ภาคเบต้า ซึ่ง Minecraft นี้จะมีของที่ แตกต่างจาก Minecraft แบบเดิมดั้งเดิมที่สุดเยอะเลย เพราะว่า Minecraft นี้จะต้อง แต่ Minecraft นี้จะไม่ค่อยไม่มีแสงอาทิตย์ หรือว่ามีแบบ แสงอาทิตย์แบบสวยงามอย่างที่ตั้งใจกันนะ มา ไม่เป็นไรหรอก ไอ้แค่เนี้ยมันก็จิบจิบ อืม ผมจะเอาธงสีเขียวตัดกับสีเขียวเข้ม มา เอาเข้าจริงผมเอาสีน้ำเงินกับสีฟ้าก็ยังสวยนะ แต่เนื่องไปผมเป็นคนชอบสีพวกธรรมชาติไง ถ้าที่สุด เพราะว่าสีเขียวกับสี เขียวเข้มเนี่ยใกล้เขียวอ่อนสีเขียวเข้มมันใกล้ธรรมชาติมากกว่า เดี๋ยวผมจะทำลองดูก่อนว่ามัน ได้หรือเปล่า โอเค เห็นไหม เพิงมันยาวแบบเนี้ย <coughs> ทมเป็นตรงกลางแบบเนี้ย คือบ้านนี้จะไม่แบบ เป็นลักษณะเหมือนบ้าน ไฟไหม เออ เป็นไง ดูดิ เห็นแล้วแล้วสินะ แล้วสินะว่าบ้านเรามันเป็น ไง มาทำการห้อยตะเกียงสลับสีกัน ขั้นแรกเราค่อยมาขั้น ขั้นแรกเราทำตะเกียงแบบไว้อย่างนี้ก่อนเนาะ ต่อไปก็เอาตะเกียงสีแบบ น้ำเงินหรือสี มันมีสีที่ว่า South Language Language Lank เป็นตะเกียงแบบใช้ สีไฟสีฟ้า <coughs> ค่อนข้าง เห็นไหม จริงๆแล้วห้อยตรงกลางก็ยังได้เนี่ย เนี่ย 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 ตกแต่ง วาดให้สวยงามเลย อืม เป็นไง สูตรมาตรฐานผม มาทำห้องนอนกันดีกว่า ห้องนอนนี่ก็ไม่ ก็จิ๊บจิ๊บ เลือกเตียงนี้ เอาเตียงสีเขียวตัดกับสีแดง เผื่อบางคนมิ้นว่า เอ้ยพี่ ถ้าทำ ในสีนั้นมันจะสวยปะ ถ้าแบบเนี้ย เกิดคำถามแบบนั้นขึ้นมาเนี่ย ผมอาจตอบไม่ค่อยถูกนะ หรือบางทีผมไม่ตอบไม่ได้เลย เพราะว่า ถ้าหากผม ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน ถ้าถ้าไม่อยู่ด้วยกัน ไม่ตอบ ไม่ช่วยกัน มา มาทำนี่กัน เน็ต มาทำเตียงที่เราด้วยสูตรตัวเองดีกว่า ทุบตรงนี้ออก ทุบตรงนี้ ทุบตรงนี้ ทุบ อ่า เห็นไหม ติดเตียงทั้งสอง ข้าง เห็นไหม ใช้ไม่ได้ ไม่ได้ยาก ก็ใช้แค่จินตนาการพอ เอ๊ะ นะคะเขาถามว่า เอ๊ะ พี่ แล้วอย่างนี้จะทำยังไงอะพี่ อ๋อ ตรงนี้ก็ทำเป็นคาน ตรงนี้ก็ทำเป็นหน้าต่างสิจ้าหนู แบบเนี้ย แล้วก็ อ้าว อ้าว เฮ้ย นี่เพื่อจะเอาอันนี้ออกก่อนเนาะ เอาละ เราจะใช้วิธีการทำปล่องไฟกัน เราใช้แค่แคมไฟกับหิน บล็อกหินมาใช้ เอามาจุดตรงนี้ ไหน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 ให้กะเอาให้ดีว่ามัน เราควรจะเอาไว้ที่ไหน แล้วก็ อย่าลืมเอาเหล็กมาด้วยนะ จะได้ ป้องกันไม่ให้ กันไม่ให้ไฟมันมาไหม้ไง มันไหม้ตรงเหล็กแทน นี่ มีปล่องไฟด้วย เดี๋ยวไป นี่ก็จุดแคมไฟไว้อย่างนี้ ก็ได้มีคนว่าเห็น มีคนทำอาหารอยู่ เห็นไหม เห็นไหม แต่เป็นไง บอกแล้วว่าผมทำได้ โอเค แล้วก็จะทำ เตา เพราะว่าไม่อยากทำเตาไฟจริง เดี๋ยวมันไหม้บ้านหมดเลย โอเค อ่า หนังสือด้วย หนังสือ แล้วก็ เนี่ย อาวุธการพนัน บ่อนการพนัน พวกนี้ นี่เตา อะไรอย่างนี้ เนี่ย อันนี้ด้วย เอามาเล่นไง มา ตรงนี้จะเป็น ห้องครัว ห้องครัวอะไรจะเยอะขนาดเนี้ย บ่อนการพนันเยอะอะไรขนาดนี้ อันนี้แอบมาเล่นนิดนึง สวยๆ พระอาทิตย์สวยมากเลยนะท่านผู้ชม เนี่ย เห็นไหม มันก็เป็นตามปกติอะ แต่ว่าทำให้มันดูสวยขึ้นโดยการสร้างบ้านให้ไม่ ไม่มีกระจกแม้แต่นิดเดียว ก็จะทำเป็นรั้วมากกว่า มา เอาไม้ที่เหลือมาทำเป็น ห้องน้ำ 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 กับห้องรับแขก มาทำกัน จะใหญ่ไหม มาดูกันเลย อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ตรงนี้ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เอี้ยวเข้ามาทางนี้อีกนิดหน่อย เดี๋ยวผมจะปรับเวลาให้มันเช้าเอง เห็นไหม ไม่ได้ยิง ไม่ได้กลัว ไม่ อะไรทั้ง ห้องนี้ก็ค่อนข้างกว้างเนาะ นี่มันหออะไรวะเนี่ย อือฮึ นี่มันหออะไรเนี่ย เนี่ยหออะไรไม่รู้ มันทำไมมันทำแบบเนี้ย จริงๆอมเอาเข้า เอาเข้าจริงก็ไม่เข้าใจนะ ดูดิ เอาเข้าจริงก็ไม่เข้าใจอ่ะ ห้องน้ำควรเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือไม่ก็ผืนผ้านะ โอเค เป็นไง บอกแล้วว่า เราเองก็ทำได้ มีเสียงนะทุกคน มันทำไมมันทำหลอนจังวะ จริง มันหลอนมาก จะร้อนมากเลยนะ เห็นไหม มันร้อน โคตรร้อนเลย โคตรอย่างร้อน โคตรร้อน โถ ห้องน้ำก็ไม่ต้องใหญ่อะไรมากนะ เราไม่ต้องซีเรียสด้วย เพราะห้องน้ำก็ไม่จำเป็นต้องทำให้ซีเรียส ไม่ต้องซีเรียส คือไม่ต้อง คือแค่ไม่ต้องเอาแบบนั้นแบบนี้หรอก เอาให้พอแบบ ได้ก็พอแล้ว นี่เป็นไง เอ้ย แต่ว่าปัญหาคือมันจะติดกระจกแบบเนี้ย มันจะทำยังไงล่ะสิ <coughs> มา ปิดแม่งให้หมดซะ ปิดให้หมด อืม มา โอเค ธงที่สีจะเหมาะสมกับห้องน้ำที่สุดก็เห็นจะเป็นสีน้ำเงินนะ ที่น่าจะเหมาะ จริงๆเอาสีฟ้าหรือสีม่วงก็ได้นะ เพราะว่ามันจะได้เหมาะกว่า แต่ผมชอบสีนี้ มันถึงสวย มันถึง มัน มันสวยกว่า เดี๋ยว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 ผมจะขุดอันนี้อีก ห้อยหน้าอย่างเงี้ย โอเค ห้องน้ำเราก็จะใช้เป็นอ่างน้อยๆนิดนึง อ่างผสมยานั่นแหละ อ่ะ เอามานี่มา นี่โอเค แล้วก็ใส่ประตูก่อนเปิดประตู ทำการใส่ประตู ประตูนี้ อือหือ ประตูนี้มันจะใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม เราเสร็จตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็มาสร้างนี่ต่อ สร้างห้อง รับแขกต่อเนาะ นี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ เห็นไง นี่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  นี่นี่นี่อ้ายอย่างเงี้ย <coughs> มีอ้ายโอ้ย ห้องรับแขกนี่ก็ไม่ต้องซีเรียสเช่นกันเราก็แค่ทำกระจกไว้ด้านหน้า แล้วก็ปักธงไว้ด้านหน้าก็ได้ เพราะว่ามันจะได้ ไม่ต้องเปลืองนะ เอาเอาเอาเดี๋ยวลืมลืมลืม เป็นเหล็ก แล้วก็กระจก มีหนาหนาถึงสามชั้นเลยนะ หนามาก เนี่ยเอากระจกมาวางไว้ตรงนี้ แล้วถ้าถามว่า เอ๊ะพี่ แล้วแบบนี้มันจะทำอย่าง แล้วแบบนี้มันจะเป็น มันจะเปียกฝนไหมเมื่อฝนมันตก ผมก็บอก ก็คำตอบก็คือเปียกนะ เพราะว่ามัน มันเป็นสภาวะที่มัน รับไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะฝน เพราะฝนมันตก ฝนมันตกบ่อย มันก็เลยเป็นแบบนี้ไง เดี๋ยวผมจะหาทางที่จะปลูกต้นไม้ต้นใดก็ต้นหนึ่งที่ มาทำให้มีความต้นโคตระใหญ่และทำให้ มันนั้นปกคลุมให้ต้นนั้นมีลักษณะเป็น <coughs> ร่มเงาได้ ไม่ใช่ต้นไทรต้นโพแต่อย่างใด แต่มันคือต้นในต้นไม้ใน แอฟริกาใต้เนี่ย กาใต้ มาทีนี้ผมจะมาห้อย ธงและห้อยธงตัวนี้ ห้อยธงตึ๊ดตึ๊ด ห้อยธงไว้ อย่ารักว่านี่คือห้อง ทำให้มันปกคลุมได้ด้วย กันฝนในตรง มันสาด อืม เป็นไง บอกแล้วว่าทำได้ เนี่ยมันก็สวยนะ ดู เอาเข้าจริงก็สวยอะ แต่เหมือนเปอร์หรือพี่เปอร์นี่แหละ มันเหมือนไม่เข้าใจเท่าไหร่ไง ว่าห้องครัวจะห้องรับเฮ้ยทุยห้องรับแขกมันจะทำยังไงอะสิ นะ เดี๋ยวพี่เปอร์ไปหาดินสรรหาดินมาก่อน เอาดินมา เอาดินกับ แล้วก็เอาต้นที่เป็นใน เนี่ย ผงกระดูก มา เรามาปลูกตรงไหนดี โอ้ปลูกตรงนี้ด้วยกันจะได้ อืมไหนดูสิ ว้าว เป็นไง ได้ร่มโพร่มใสร่มโพมาแล้ว มาทีนี้ก็มาแบบ มาตกแต่งอะไรเพิ่มเติมซะก่อน <coughs> คือเก้าอี้ครับ เก้าอี้กับ ซื้อแต่แต่ในนี้จะไม่มีโทรทัศน์หรืออะไรทั้ง สิ้น คุยสนทนาอย่างเดียวเท่านั้นนะ พี่เก็บหญ้าไป เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม ว้าว เป็นไง ดูบ้านผมสิ มีห้องเป็นแยกของสามห้องเท่านั้นเอง ไม่แยกเป็นสี่หรอกเดี๋ยวมันเยอะ ไป เรามาชม บรรยากาศช่วงเช้าและช่วงเย็นจะดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไม่ปรับ <coughs> ไม่ปรับเป็นเอาชีวิตรอดหรอกนะ ทำแบบนี้ <coughs> ว้าว ดวงอาทิตย์นี่คือสวยจังเลยนะ ดวงอาทิตย์มาแล้ว ดวงอาทิตย์ อือหือ แสงสว่างสวยงามมาก <coughs> สวยงามมากเลยนะดวงอาทิตย์เนี่ย ที่นี่ เออ ดวงอาทิตย์ของฉัน ว้าวว้าวว้าวท้องฟ้านี่เป็นแบบนี้เลยเหรอ ครั้งนี้ทำไมมันสวยจังล่ะเนี่ย กำลังใกล้เวลาค่ำแล้ว แค่สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาฬิกาเท่านั้นเอง นะ ครั้งนี้จะทำให้มัน ตกดินหรือยังนะ ถ้าตกดินเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปเข้านอนต่อเนาะ ดูสิ มา โอเคค่ะ วันนี้ก็ ก็ทำเป็นอันจบแค่นี้ ก่อนอื่นผมลาไปก่อน สวัสดีครับ